จักละหาเจ้าดวงดีมันน่ะอยู่ไกลมันไหนก็มาฮอดจังซั่นน่ะ
ครับ
สาธุนำหา
หาบุญมันได้ร่วมกันเฮ็ดจังไดมันก็บ่นเป้เอาว่านี่โอ้ยนั่นล่ะถูกแล้วนักข่าวถูกเรียกแล้วสิว่าอีกล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ สาธุปูผมจะได้มาทำบุญน้ำปูนี่แหละ
เออ เออ
เราก็เป็นเหล็กที่สวยงามอยู่นะครับเนาะ
อืม
มีสองซีซีอยู่บ่แม่ค่ะ
มาสื่อง่าย
มันมีแต่หนึ่งสี่สี่
อ๋อมีแต่หนึ่งซี
บ่มีเด้
สี่
ซีปูเอาศูนย์ซีซี
จังว่าเบิ่งเบิ่งแล้วเออนี่มันมีหนึ่งสี่สี่กับสี่สามตัว
เอา มีแต่หนึ่งซีซีบ่ค่ะ
สี่
อืมนี่
สี่สี่นี่มันตรงกับเลขทะเบียน
อ๋อ
มันมันสิเป็นเลขบ่
รถนายก
บอก
หลายนะ
สี่สี่เจ็ด
ครับ
สังเกตเบิ่งอืม
เจ็ด
บอกครับโอ้ยแต่มันจะมีโชคมันกันครับหลวงปู่
อันปูปูอันดึงดึงให้เจ๊ตังจักสองใบนะค่ะ
อืม นี่นี่ สิเอาอยู่บ่
สองใบค่
ครับ
จังว่ากันเอาสองใบบ่ใส่ละเลข
ะ อาจจะได้เฮ็ดบุญน้ำปูแล้วเธอหมานค่ะ
แต่สิบสองล้านคือ
ใบใดก็แล้วแต่ปูค่ะ
อืม
สา
นั่น
นะ
ธุ
อ่ะปูดึงให้แล้วโอ้ย
<laughs> เออ
ปูดอก
สมังงามแท้
ยังตองซี่
สวยสวย เอา
บุญธรรมมัก
ผมผมมักอีดีเนี่ย
เนี่ย ปูดึงให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องนะคะ
อ่ะปูเพิ่นดึงให้ครับเนี่ย
จังใดก็คือซิมีซีเป็นหลักงวดนี้มาซีเนาะค่ะปู
อันนี้บ่บ่บ่ได้แน่นอนหยังเด้อนี่ว่าดึงให้ก็ดึงให้ไปซื่อแล้วแต่มันสิไปของมัน
ครับ ครับ ก็มีโชคเนาะ
ค่ะ
อืม
ปูเนาะ
คันว่ามีดวงมีโชคมันก็สิถูกเองคันบ่มีดวงบ่มีโชคมันซื้อจังไดมันก็บ่ถูกคือเก่านั่นน่ะ
บุญวาสนาปทอกันเนาะปู
อ่ะ ข้างหน้าก็สวยสวยปู
เออ
ข้างหน้าก็สองสี่สาม
<laughs> ปูว่า
สองสี่สามสี่สี่สี่
เนี่ยคล้ายๆกับว่าเลขปูมีสี่สามมันจะมีสี่สองสี่สามสี่สี่เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมเลยเนี่ยสี่สองสี่สามสี่สี่
เด็กของปูมีแค่นี้มีสามตัว
ในใบนี้ เพิ่มเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งกันไว้ก็ได้สี่สองเนี่ย อันนี้ว่าซ้ำใจเจ้าของมักเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
หาเดี๋ยวเพิ่มให้ปูไปอีกตัวหนึ่งอ่ะสี่สอง
<laughs> มีเสียงผู้เว้านำอยู่ตัวนี่
<laughs>
ว่ามันมีเสียงผู้เว้านำอยู่อยู่นี่
ยี่ใส่ค่ะโทรศัพท์บ่
อืม
บ่ค่ะ
บ่
มีแต่เจตังนี่แล้วเว้าค่ะพี่
<laughs>
อ่ะ ปูเพิ่นจะได้ยินแบบนั้นต้องไปแปลกๆนะปู
อ่ะพี่น้อง เฮ็ดจัง
ตัวเดียวกันแล้ววะใช่มัน
จะได้ก็มาแล้วปู่เพิ่นสิ
อืม
ให้เฮามีโชคอยู่ดอก แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับดวงเฮาคือเก่าได้ปู่ว่า
กะเท่านั้นตัว คันเจ้าถือข้อยก็ถือคันตัวมันก็ซื้อตัวเดียวกันนึงเนาะ
<laughs> สิได้มาเฮ็ดบุญน้ำปู่เนาะพี่น้องเนาะซีซีค่ะท่านผู้ชม เคยหยิบให้ละตามสถิติมันออกเนาะค่ะปู่
อืม
ล้าน
คันก็หมายมันว่าซีซีตัวเดียวก็พอเลยเห็นเนาะ
นั่น
มันจังบ่เปลือง
จอดเลยแม่นบ่ปู่
มันจังบ่เปลืองนะ
นั่นเห็นบ่
อันนี้มันเปลืองเด้นี่
ค่ะ
เฮ็ดไว้อยู่นี่มันเปลืองแล้วเด้นั่น
โอ้เอฟ เอฟซีบ่ให้ปู
<laughs>
จับให้บ่
คันสมมติว่าซีเออคันสมมติว่าซีซีก็ซีซีตัวเดียวโลด
ว่าว่าจะได้ก็ค่ะปูเอาซีซีมันบ่ โอ
ตร้งเป้าไปเลยจังซั่น
มันจังบ่เปลือง
บ่ลำบักไปเบี้ยนหาสามสี่สี่สามหรือสี่สองไปจังซั่น
ค่ะ
ตรงๆไปเลยซีซีโลดตัวเดียวถือบ่ถือก็โสสุดตัวเดียว
บ่ให้เปลือง
อืมบ่ให้มันเปลือง
อืม โอ้เครื่อง
นั่นนั่นนั่นมาหาอย่างอีกวูบัด <laughs> อ๋อ
เพิ่นสั่งไว้ปู
มีคนสั่ง
จ้ะ
คนสั่งก็ฟ้าวดึงออกซะก่อนเดี๋ยวเขาสิเอาเบิด
เก้าหนึ่งบ่
โอ้
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเพิ่นซื้อเลขอัน
นั่นว่าแล้ว
บ่เขาเจ้า
เลข พระบวชอยู่ภูปอ
โอ
เพิ่นซื้อเลขลูกชายเรา
้ ค่ะ
นี่งวดที่สามบ่ทันออก
อืม
จังหวะเก้าหนึ่งบ่
นี่งวดที่สาม
ค่ะ
สนอกกดว่าท่านได้เหลียวได้เจ้าหยิบของหันก่อยหูจักว่าหยิบเก้าหนึ่งแล้วพ่อได้ยินพ่อใหญ่ขุนเว้าอยู่
หา ที่จริงมันเป็น มันเป็นหาหนึ่งเก่าไหมแต่ว่ามันบ่มี
อืม
พ่อใหญ่ขุนมานี่
เลขเลขอีหยังเลขผู้ปอบ่
เลขอัน มือลูกชายเราบวช เราก็เลยซื้อไว้มันมันหาบ่ทันออกไหมคะ
ค่ะก็เลยตามแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวเอาตัวเลขของปู่ให้ดูนะคะท่านผู้ชมนะคะ ปู่โอ้ยเอาปากกาวงก่อน
<laughs>
ปู่เพิ่นบอกว่าเน้นตัวนี้เบิ่งพี่น้อง
มาเขียนงามแท้
เขียนงามมันสิออกนะปู่เนาะ
มัวว่าผู้เขียนมาหันว่ามาเขียนงามแท้หันว่า
<laughs>
แม่นเพิ่นฝีมือ
มันจะออกตัวนี้แหละปู
เขียนหนังสืองามคักงามแน่เนาะ
เป็นช่างศิลป์มั้ง
อ่ะพี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อเดี๋ยวสิวงให้เบิ่งเด้อว่าปู
อื ม
เพิ่นให้แล้วเพิ่นเน้นตัวใด
เขาเอื้อนว่าออกอีหยังก็จังสิ
ค่ะ
ยูทูบบ่
ครับ
YouTube ค่ะปู
ยูทูบเบอร์ครับ
โอ้นี่บ่จังสิว่าอันยูทูบยูทูบ
YouTube กับ Facebook ค่ะ แม่นค่ะ ปูบ่ทันได้ออกจากเทือ
อืม
ตัวนี้บ่ค่ะปู
เออ
ให้วง
สี่ศูนย์อันสี่สี่ตัวเดียวนั่นซื้อรถ
อันนี้ขึ้น เน้นตัวนี้ ตัวอื่นจะไปเอาหลายมันเปลืองเงิน
ถือบ่ถือกันแล้วไปเด้อบอกให้ซื้อรถอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าอย่าไปซื้อหลายตัวมันเปลือง
ค่ะ
เด็กคืองานแล้วปูเนาะไม่ได้กลับเนาะครับเนาะ
เออ
บ่ให้เอาหลายโตมันเปลืองเงินปูว่า
<laughs>
ซีซี ตรงตรงบ่ต้องกลับ
แต่นี่ เออแต่นี่มันก็สิเป็นสองตัวอยู่มันบ่ล่ะสี่สี่
บนล่าง
เออนั่นล่ะนั่นมันก็
ก็ดีอย่างหนึ่งได้บ่ได้กลับค่ะ
เออมันก็เปลืองไปละเด้ซ้ำมันก็ได้กันเพื่อไปรวบรวมพวกนั้นอีกให้เปลืองกันไปอีก
เห็นบ่ปูเซฟซอยเด้อพี่น้อง <laughs> เอา
อืม
เด็กตั้งแต่ต้นทางเลยของปู
โตบ่เปลือง
<laughs> อ่า
นะคะ
อันนี้มันเปลืองแค่สองแผลหนึ่งซ้ำ
ค่ะ ตัวเลขตามสถิตินี่ไอ้ปกติมันเข่าเนี่ยมันเข่าสองตรงหรือสามตรงปู
สองนะมาเขาแค่สองนะ
โอ้ส่วนมากเขาสองนี่เข่าบ่อยบ่ค่ะ
เขาไปอยู่ดิหางจะมันก็ติดตามร้อยกันเลยอย่างนี้นะ
อ๋อ
สมมติว่าปีนั้นมันออกเลขลักษณะออกมาอย่างซี่ก็หมายคือออกจัง
ค่ะ
สี่แปดหนึ่งมันก็จะมาออกอีกไปอีกลักษณะหนึ่งก็ตามห้อยวันวังหันมันก็จะเข่าตัวเดียวนึงมันเริ่มบ่ถือ
ค่ะ อันตามห้อยงวดเมื่อกี้เขาตัวใดครับปู
นี่อย่างล่ะ เขาแปดบ่ ตัวเก่ามันบ่ถือ
มัน อ๋อมันเขาแต่เลขวิ่งบ่ค่ะ
จักบ่ฮู้จักวิ่งบ่วิ่ง
อ๋อแปดแปดหนึ่ง
บ่มันวางหันมันออกอันนี้นะสี่แปดหนึ่งนั่นนะท้ายมันแหมรางวัลที่หนึ่งนั่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันก็มาออกอันห้าเก้าแปด
อ๋อสามตัวบ่
มันก็เลยเข้าแต่ตัวแปดนะตัวเก่ามันบ่เข้านำ
อืม
จุดนั้นมันออกอีหยังหรอ สี่แปดหนึ่งเพราะมันจะมาออกสองแปดนะ
ค่ะ
มันเลยเข้าแต่แปดมันหลักสองมันก็เปลี่ยนเป็นเลขเก้า มันเลยเป็นห้าเก้าแปด มันเลยบ่ถือ แต่ว่าก็ซื้ออยู่ซื้อเก้าเก้าก็แปดแปด
อืม
ครับ
เออมันก็ขาม ก็รอดความ
แต่ละงวดนี้มีเลขฝันนำอยู่บ่ปู
อืมบ่เคยฝันเด็กนะหมูจ้าเถื่อเออ
บ่เอาบ่มีเลยบ่ อืม
เรียกว่าเอาสดสดรด
แต่มีแต่เลขตามร้อยแม่นบ่ปู
โตนี่ละ บ่โดยมากก็เป็นจั่งซั้นแน่ก็มักตัวนี้แน่จั่งซี้นะความหมาย
ค่ะ
คือ ที่ใช้ วิจารณญาณในตัวเจ้าของเองสิสมมติว่าเลขมากสิมันสิไปจั่งซี้เขาออกตัวนี้ ก็คือมันออกเจ็ดเก้าอยู่เดียวนี่นะครับมันร้อยเก้ามันก็
อืม
คือจังว่าซื้อรัดไว้ยื่นแปดแปดเว้าเรื่องละก็ได้นั่นละ
ค่ะ
เรื่องมันรัดซีซีนี่สนอกสิเรียนสองตัวนี่สนอก
เอาสี่สี่ แปดแปดก็เอาบ่ปู
แปดแปดก็ซื้อแล้วหาไว้
แน่ ปูไว้เอาไว้แล้วอยู่นี่บ่มีบ่แปดแปด
มีอยู่ค่ะ
นั่นพี่น้องแปดแปดได้พี่น้อง
<laughs>
สี่สี่กับแปดแปดนะคะ
คืออย่างที่ก็ซื้ออย่างสั้นมันเคยออกเจ็ดแปดมันบ่ล่ะมันออกเจ็ดเก้ามันออกเจ็ดแปดเลยมาซื้อรัดนะ
ค่ะ อ๋อ
มันสิบ่กล้าออกตัวเดิมเลยอย่างซี่นะอย่างซี่ธรรมดากันก็สิว่ามันสิออกล่างบ่ค่อยเอาเป็นกำแล้วเลขซี่ซี่
โอ
ครับ อื้ ม
นั่นเด้ การออกบนนี่คือมันสิบ่ไปเลยมันสิถือแค่สามตัวที่เล่งไว้
ครับ
อ๋อ
เท่านั้น
กันออกบน
สี่
ทั้งหน้ามันสิบ่เข้าเลยอันก็
อื
ครับ
คือค่อยซื้อนั่นหกศูนย์สาม
ม ค่ะ
ก็เอามาหกใบ
ค่ะ
มันก็ออกอยู่อันท้ายหกศูนย์สามแต่ว่าทั้งหน้ามันบ่เข้ากันเลยกับรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ มันก็เลยบ่เข้าที่หนึ่ง
เออ
มันถึกแต่อันท้าย
บ้านนั้นก็เรียกเป้าได้ไปซื้อเด่นสามตัวนั่นบ่ได้ประโยชน์หยังเน่น เพราะมันเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมันบ่ล่ะถ้าเป็นเลขท้ายอันสามตัวเออมันจะคืออยู่นั่นน่ะ
ค่ะเลขท้ายสามตัวมันก็ได้รางวัลไปเนาะค่ะแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งมันบ่ได้เนาะปูเนาะ
เออ บ่ได้บ้านคอยก็ซื้อศูนย์สามอีกนั่นกำหนึ่งนี่ถามยายเอ๋วมันเป็นหยัง
โอ
งวดนั้น้เอาศูนย์สามมามัน
ถ้าแม่นปู่ซื้อ
สามสิบกว่าใบ
ปาด
เอกชนเพิ่นก็สิได้บักหลาย
ก็มาซื้อหกศูนย์สามมันมีอยู่หกใบนั่น
เพิ่นซื้อแต่
ครับ
ค่ะ
รัฐบาล
ครับ
เออ
แต่ว่าที่แน่ๆงวดนี้นั่นปูปู
บ้านนี้ก็เลยไปซื้ออันหวยเทือนรัดว่าก็
ครับ
ว่าซะไปซื้อสามศูนย์ ข้างบน
ค่ะ
มันก็ออกศูนย์สามบนคือเก่านะ
ครับ
<laughs>
ปกติก็สิบ่กลับเลขอันนี้ก็ไปลองกลับซื้อเบิ่งนะ
ค่ะ อืม
สรุปแล้วซีซีของปูนี่เน้นบนเนาะครับเนาะ
เออ เลขบน
อ่ะให้เน้นไปข้างบนนะครับเด้อ
สี่สี่นะคะ จะเน้นที่บนปูปูก็เลยบ่เอาไว้หลาย ถ้าแม่นปูมั่นใจว่าเป็นล่างเนี่ยปูเอาเท่าละสามสิบพุ่นเนาะ
อืม โอ้ยคันมันใจว่าเป็นล่างบ่ เอาเป็นหอบวันละงวด
ครับ
โอ้ถ้ามั่นใจว่าเป็นล่างเอาเป็นหอบเพราะฉะนั้นตัวนี้
อืม
มันสิออกทั้งเทิงพี่น้องนะคะเลขเทิง
<laughs>
ฟังเอาเด้อ
เลขบนเลขล่างก็จังไหนล่ะเลขทั้งเทิงทั้งใจลงไปนั่นล่ะ
ครับ
เว้าสัตว์หลายยาน เอ ไอ มันจับก็เลยว่าเทิงมันมาจากภาษาลาว
อืม <laughs>
แต่ว่าเลขเทิงอ่ะเด้อพี่น้องเด้อเลขเทิงเลขลุมนะคะ ตามนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นเอ่อเรียกเลขข้างบนนะคะชั้นบนชั้นบนนะคะชั้นบนจะเป็นสี่สี่
อืม คาดคิดคะนี้ว่ามันจะออกทางบนนะเลขสี่สี่ก็เลยบ่ปริมาณเอาหลายเอาแค่สองใบ
นะคะ อ่า แต่ว่าผู้ใดคันหาหยิบจับมองใดใดก็ให้ไปพิจารณาเอาเด้อเราจะให้แนวทางเท่านั้นนะคะ
คันมันก็แล้วแต่นะก็คือบอกท้ายมันไว้นะผู้ใดดวงดีก็ถือไปจังซี่นะมันสิมามันสิมาเข้าสู่กันกับระยะตัวนี้เห็นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะปู
สมมติว่า บอกว่ามันจะออกบนแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
หลักทั้งหน้ามันอีกสี่ตัวมันคันมันมาสูบใส่ตัวนี้มันก็ถือจังซี่นะ
ค่ะก็อยู่น้ำดวงอีกคือเก่า
แต่ว่าข่อยเออ ข่อยบอกนี่มันจะโดยมากมันจะออกแค่สองตัวจังซี่นะเลข
ค่ะ อ๋อที่แน่ๆปูบอกว่าจะออกแค่สองตัวคันไพ่ดวงดีก็สิได้รางวัลใหญ่หรือว่าเลขท้ายเลขหน้าไปเนาะปูเนาะ
อืม <laughs> เออ
นะคะ
ยังว่าข่อยบ่มั่นใจยังว่าข่อยซื้ออันแค่สองใบอันนะ
ถ้ามั่นใจนี่เอาเป็นฮอปปูว่านะคะ
อืมคือ
ฝัน
เคยเล่นนั่นมันเสียเด้อมากคันคันว่า โอ้มักเลขตัวนี้ว่าซั่นซื้อเอาจักสามสี่ใบห้าใบก่อนนะมันก็ถืออยู่นะมันถือแค่อันสามตัวนะสามตัวท้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่มันเป็นท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ครับ ครับ
มันก็บ่ได้เงินแล้ว
มันก็บ่ได้จักบาทจักสลึงอ่ะเนาะ
มันบ่ครบหกโตนะครับเนาะ
ค่ะ
เออ
ต้องไปพิจารณาอีกที่หนึ่งพี่น้องว่าเราต้องไปอย่างอื่นนำไปขยายอีก
จังว่าอันนี้คันคือตัวมั่นใจมันก็มั่นใจซีๆเท่านั้นนะอยากอยากคันอยากเล่นหัวเทือนก็แสดงว่า
มันจังสิได้ ค่ะ
บ่ต้องห่วงจังซี่นะ
ครับ หายกังวลเลยบ่ครับ
เออ
เพราะว่าปูมั่นใจมันอยู่ตั้งทึ่งเนาะครับ